สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเออีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาในโหมดของการรีวิวทริปท่องเที่ยวโอซาก้า วันที่1นะคะเราเดินทางอยู่แค่ในตัวเมืองนะคะ อยู่ในช่วงของโอซาก้าแต่ว่าย่านที่เราอยู่เนี่ยเรียกว่าย่านนัมบะนะคะ การเดินทางผ่าน JR ของเราเนี่ยเราจะนั่งจากสถานีชินิมามิยะนะคะ ไปยังสถานีขอเปิดโพยนิดนึงนะโอซาก้าจาโคเอ็นนะคะ หรือว่าใครจะลงที่สถานีโมริโนมิยะก็ได้นะคะสองสถานีนี้เป็นสองสถานีที่ใกล้กับปราสาทโอซาก้ามากวันที่1นะคะเราเดินทางอยู่แค่ในแล้วก็แวะถ่ายรูปที่หน้าป้ายสถานีเป็นการยืนยันนิดนึงนะว่าเรามาถึงแล้ว เราใช้เวลาที่ปราสาทโอซาก้าค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าวันที่เราไปเนี่ยคนค่อนข้างเยอะ แล้วก็กว่าที่เราจะถึงได้ภาพสวยๆจากช็อตที่เราไปเที่ยวปราสาทเนี่ยก็ใช้เวลานิดนึง เดินทางกลับมาในย่าน Dotonburi นะคะ โดยเรากลับมาที่สถานีชินอิมามิยะ แล้วก็มาเปลี่ยนสายเป็น JR นัมบะนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินออกมาจากสถานีรถไฟนะคะ ออกมาทางขวา เราก็จะเจอกับป้าย Dotonburi แล้วก็เจอเป็นมิสเตอร์โกริโกะวันแรกๆที่เราไปนะคะ ก็จะเป็นเที่ยวแค่นี้ค่ะ สำหรับวันที่2นะคะ เราตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อจะไปน้ำตกมิโนปานะคะ ก็ห่างจาก สถานีที่เราอยู่ค่อนข้างไกล เราก็เลยเลือกเดินทางตั้งแต่เช้าเนาะ เราเปลี่ยนสายจาก JR ยามิโตจิไลน์นะคะ มาเป็นที่ชินิมามิยะ แล้วเราก็ตัดสินใจไปลงที่สถานีโอซาก้านะคะ เพื่อเปลี่ยนสายไปเป็นรถไฟฮันคิว เป็นรถไฟสายพื้นเมืองนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนไปยังสถานีมิโนะนะคะ ซึ่งการที่ไปสถานีมิโนะเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนสายด้วยกัน2ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องมาลงที่อิชิบาชิฮันไดเมะนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสายเป็นฮันคิวมิโนไลน์มายังน้ำตกมิโนปาร์คนะคะนี่ซึ่งสถานที่มิโนปาร์คเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำตกสวยงาม แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีค่อนข้างเยอะ วัตถุประสงค์ของไปการถ่ายรูปครั้งนี้เลยก็คือใบไม้เปลี่ยนสีรับรองว่าจุใจแน่ๆ ใครที่อยากได้ภาพบรรยากาศแล้วก็สถานที่แบบธรรมชาตินะคะ เดินชมธรรมชาติใช้เวลาร่วมเดินทางเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงในการตลอดระยะทางเนี่ยไม่เหนื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามีแต่สถานที่สวยงามใบไม้เปลี่ยนสีเราหยุดเดินเป็นพักๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่นี่เนี่ยมีส่วนของใบเมเปิลทอดนั่นเองค่ะ ก็เป็นรสชาติคล้ายๆกับกระทงทองนิดนึง อาจจะเป็นแบบใบไม้ชุบแป้งกระทงทอง แต่กินแล้วก็เพลินๆดีเนื่องจากมันร้อนๆกับอากาศเย็นๆนะคะ สำหรับเครื่องเล่นแรกที่เราประเดิมเลยนะคะ นั่นก็คือ Harry Potter and the Forbidden Journey นะคะ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับสามมิตินะคะ ก็คือเหมือนเราเนี่ยอยู่ใน Harry Potter ไปแข่งควิดดิชกับ Harry แล้วก็เป็นการเล่นแบบแสงสีเสียงจัดเต็มมาก ใครที่ชอบรถไฟเหาะในที่ร่ม อันนี้ก็คือถือว่าเหมาะเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะคะเราก็ออกมาที่ข้างนอกนะคะ เพื่อจะมาเล่น Flight with the Hippogriff Hippogriff ก็คือสัตว์เลี้ยงที่ แฮกริดเลี้ยงนะคะ ก็เราก็จะคือท่องโลกไปกับฮิปโปกริฟอันเนี้ยก็จะเป็น outdoor แบบว่ารถไฟเหาะนะ ใช้เวลาเล่นนิดเดียว ยังรู้สึกว่าแบบไม่ทันจุใจเลย แต่ก็happy ดีนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นๆ แล้วก็เริ่มเจอกับความท้าทายเล็กๆ น้อยๆ เป็นการเปิดประสบการณ์ก่อนที่เราจะไปเล่นเครื่องเล่นที่มันโหดแล้วก็เหี้ยมแล้วก็มันกว่านี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาต่อกันที่ The Amazing Adventure of the Spider-Man นะคะ ก็เป็นการที่โซนของ Spider-Man เป็นการเล่น ภาพแสงสีเสียงสมจริง คือเกี่ยวกับการต่อสู้ของ Spider-Man เพื่อ protect เรานั่นเอง ก็จะเป็นการใส่แว่นสามมิติเจอกับความฮาลือโหดของตัวร้าย แล้วก็เจอกับความน่ารักใจดีของ Spider-Man มาช่วยเหลือเรานะคะ ใครที่ชอบความท้าทายสนุกสนานและสามมิติสามารถไปเครื่องเล่นนี้ได้รับรองว่าไม่ผิดหวัง และแน่นอนว่าเครื่องเล่น Spider-Man นี้นะคะ เป็นการยืนยันจากผู้เล่นหลาย ๆ คนที่มาว่าให้เป็นอันดับหนึ่งของเครื่องเล่นในการเข้าชม Universal Studio Japan เหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราออกมาเราก็ไปต่อกันที่ ในส่วนของ Jurassic Park ซึ่ง Jurassic Park เนี่ยมีเครื่องเล่นให้เล่นด้วยกัน 2 อย่าง อันแรกนะคะ ก็คือจะเป็น The Flying Dinosaur นะคะ ก็คือเหมือนกับเราเนี่ยอยู่บนกรงเล็บของไดโนเสาร์ การที่ไดโนเสาร์เนี่ยจะพาเราขึ้นไปเหาะเหินนะคะ เป็นแบบ 360 องศาตั้งแต่ตีลังกา คว่ำหน้าพลิกหงายนะคะ ใช้เวลาเล่นเกือบเกือบ3นาที แต่ความรู้สึกของเราตอนนั้นรู้สึกว่าแบบนี่3นาทีแล้วเหรอทำไมมันเร็วจังเลย เรายังเล่นไม่จุใจเลย แต่ก็สมกับการรอคอยจริง ๆ ค่ะ หลังจากที่เราลงมาแล้วก็มาเล่นต่อในอีกโซนหนึ่งนะคะ เป็น Jurassic Park The Ride นะคะ อันนี้ก็ตอนแรกก็เป็นการเยี่ยมชมคล้ายๆกับ park สวนสนุกในแบบเราท่อง Jurassic World ค่ะ นั่งรถนั่งเรือล่องไป ชมกับธรรมชาติ หลอกล่อให้เราตายใจ ภายในประมาณสัก 10-30 วิสุดท้ายอ่ะ มันเป็นการแบบกระชากวิญญาณของเราอะจากที่สูงแล้วก็drop ลงมาสู่ที่ต่ำอ่ะ ใจตอนนั้นคือเต้นตุบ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 แล้วก็เปียกน้ำด้วย ตอนนั้นก็คือแบบโหวตให้อันเนี้ยยิ่งกว่า The Flying Dinosaur ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เอาออกมาแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่าโอเค จิตใจของเราต้องได้รับการพักผ่อนสักนิดนึง เราก็เลยไปเล่นกันต่อที่ Space Fantasy The Ride นั่นเองนะคะ ก็เป็นการท่องโลกอวกาศตอนแรกก็คิดว่าจะใสๆค่ะ ที่ไหนได้ ทุกคนคะมันไม่ใช่แค่เครื่องเล่นเล่นเด็กธรรมดานะเราก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเด็กๆเล่นได้ แต่จริงๆมันก็แอบโหดอยู่นะแสงสีเสียงจัดไปกระชากขึ้นกระชากลงเป็นรถไฟเหาะแบบในที่ร่มที่ถือว่าสุดยอดใช้ได้ แล้วก็เรามาปิดท้ายกันที่ Des Principal Me Minion Mayhem นะคะ ก็คือเป็นการจัดของขวัญเล็กๆน้อยๆของเหล่ามินเนี่ยนนะคะปลอบประโลมจิตใจให้เรารู้สึกว่าได้รับการผ่อนคลายจากเครื่องเล่นหารือโหดมา เจ้ามินเนี่ยนก็ไม่ทำให้เราผิดหวังค่ะ น่ารักปุกปิกมากๆ พร้อมทั้งเหล่าสมุนนะคะของกรูแล้วก็เด็กๆต่างๆนะคะในบ้าน ซึ่งเป็นตัวน่ารักทุกตัวปุกปิกมากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก่อนเรากลับนะคะ เราก็ไปเล่นเครื่องเล่นเล็กๆ น้อยๆนะคะ ไปนั่งในโซนของเซซามีสตรีทนะคะ เป็นการนั่งเล่นม้าหมุนก็คือไปแอบแย่งที่น้องๆเด็กญี่ปุ่นเล่นนะคะ เป็นการผ่อนคลายก่อนกลับบ้านค่ะ